ไลฟ์สตินะคะ
ไลฟ์ติ
เออ
กับพวกเราสติไลฟ์
อันนี้เข้าเหรอ
ยังไม่เข้า
สวัสดีจ้า
ยังไม่เข้าหรอก
คืออะไรใครถือไมค์อ่ะอ่าระวังไว้
เราถือไว้ตรงนั้น
ถ้าพี่บอล
อันนี้ได้ยินไหมครับถ้าพูดเอาวางไว้ตรงนี้
ฮะ
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยิน
โอเคครับ
แค่มีนพูดนิดเดียวมันก็ได้ยินแล้วล่ะ
โอ้มีนยิ่งค่อยกว่าหนูอีกนะ
เอาจริงเหรอมันงั้นมีนติดที่คอไป
อะไรนะครับ
เอิม
เฮ้ยเอาวางไว้นี่แหละ
เอาเอางี้ติดที่ติดที่แบบว่าตรง
ไม่มันพูดสามคนไง
เสื้อมิ้นท์ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองคนมาเผื่อเขาจะ
เอาจริง
งั้นมีถือไหม
ได้แบบไป ไว้ข้างหลังได้
งั้นถือไหม
ติดหมวก
เอ้ยติดหมวกใช่ไหม
สองร้อยแล้วเหรอ
เออนี่ติดหมวกเลยนี่
เอ้าไลฟ์แล้วเหรอ
อะไรสองร้อยยังไม่ได้ไลฟ์เลยไลฟ์ที่ไหนแล้ว
อ๋อตกใจนึกว่าสองร้อยคนนะ
ไม่เขาไลฟ์แล้วแน่ๆ
โอ้โหเรียบร้อยผมว่านะ
นั่นไงไลฟ์แล้ว
โอ้โหจบแล้ว
ไหนไหนไปดูสิขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
คือครับทุกคนผมโดนแบบว่า พี่บอลบอกว่ายังไม่ไลฟ์
<laughs> เรียกพี่ว่าลุงแอด
อ๋อลุงแอดนะครับผม ลุงแอด
<laughs>
ลุงแอด
ลุงแอดนะครับ
จะบอกว่าไมค์ติดอยู่ที่เปียปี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 หมวก
ทุกคนได้ยินไหมครับผมถ้าไม่ได้ยินโทษหมวกพีคนะครับ
เออ เออ
ได้ค่ะ
เอาใส่ติดหมวกพี่เลย
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ย นี่ทำไปทำมาก็แบบว่ากำลังทางด้านด้านซ้ายกำลังมีผลงานอยู่ ทางด้านขวากำลังจะมีผลงาน
เฮ้ยบ้าบอไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
เรื่องอะไรอะ
โอ้ยเรื่องอะไรครับส่งต่อจากแม่เลี้ยงสู่เรื่องอะไรครับ ละครเรื่อง
พูดพูด
เมื่อ
เราชอบ react
ไปเลยไปเลย
พูดไปเร็ว
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เอาเฮ้ย
ไม่
เรื่อง
ครับผม
ตาม
อะไรมิน
ก็
มินอยู่
วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้ครับผมเป็น
เออ
เฮ้ย
เรื่อง
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จริง
รอมานานมาก
ใช่ครับผมก็เนี่ย on air แบบว่านู่นเที่ยงคืนครับผมช่วงนี้
อ่าเที่ยงคืนถึงตีสองนะ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่
ครับผมก็เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผม
เอ้ยอย่ารัวดิ
เฮ้ย
เอออย่ารู้เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย อ๋อ อันนี้คัดก่อนนะ
เออขัด
ไม่ได้
โอเค
ขัดอ่ะห้าสี่สามอ่ะ
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
แล้วดวงไหนอะครับ
อ่าดวงนู้น โอ้โหส่งอะไรมาผมคิดไม่ทันเลยลุงแอดโอ้โหลุงแอดผมไม่ทันไม่ทันจริงๆ
เฮ้ยแต่พี่จะบอกว่าพี่ไปแอบดูมาแล้วน่ารักมากเลยนะ
หนูอยากให้ทุกคนรอดูซีนเปิดตัวปัทวีค่ะ
เออ
อือหือ
เพราะว่าเป็นซีนที่ทุกคนคาดหวังมากๆ แล้วก็มันเป็นซีนที่ไม่ธรรมดา
เออ
เพราะว่าผมมาซีนเดียวแล้วก็กลับต่างประเทศไปเลย
เออ
แค่นี้แค่นี้จบเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ไม่ใช่มั่ว
เฮ้ยแต่แต่พี่ชอบแบบว่าการที่แบบว่าเรามีคอนฟ lict กับพี่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุณคิมหันใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ตอนจบเขาคู่กันใช่ไหม
เออทำไปทำมาได้กันเฉยเลยอะ
ไม่โปสเตอร์เหมือนมากเลยนะ
spoil ทำไมเนี่ย spoil ทำไม
เฮ้ย
เอ้ย spoil
อุ๊ยอ้าวมิ้น
เฮ้ยตอนตอนจบเขาคู่กันใช่ไหม
อูอีอูอาอา
เอาแย่แล้ว
คุณคิมหันกับคุณปัทวีเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยเขาคู่กัน
spoil ทำไมเนี่ยไปขอโทษคุณตู่เลย
แล้วตอนท้ายมินก็ไปไปบวชไง
ตู่แล้ว
<laughs> บวชชี
ฮะ
มีบวชด้วย
มีด้วยเหรอพี่นี่พี่ดูเรื่อง
บ้านี่มัน
ใช่ไหมนี่
อะไรเนี่ย
ละครอะไร
เรื่องไหนเนี่ย
นี่พี่ดูเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะเมื่อตะวันดวงนู้นมา
วันดวงนู้น
เมื่อตะวันดวงนู้นก็จะเป็นเวลาของดวงนู้น
ไม่ต้องบอกชื่อกลุ่มเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออ
ใครเป็นคนคิด
ใคร
เอ้าไม่รู้สองคนอะ
ฮะ
ไม่มีนก็ริวอะ
น่าจะ ริวครับผม ริวคิดว่า
โยนไปเลย
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เราบอกโปรโมทไปแล้วแต่ว่าละครที่กำลังจะลาจอไปเรื่องแม่เลี้ยงเนี่ยตอนนี้มันก็กำลังเข้มข้นเลยน้องมินได้ดูไหมนะ
ได้ดูสิคะ
ถึงไหนแล้วได้ดู
ถึง อะไรนะชื่อ
ถึงดวงนู้นถึงนู้น
ชื่ออะไรนะ
ถึงดวงไหนละ
พี่พี่โบ๊ทจะโดนพี่พี่โบ๊ทจะโดนลีน่าเอาเข้าคุกแล้วเอาเข้าคุกไม่ได้แล้วเขาก็มีแผนซ้อนแผนแล้วเขาก็เอายาไปวางไว้ใน
อ่าอ่า เออ
ล็อกเกอร์แล้วเขาก็เปิดแล้วเขาก็โดนตำรวจจับแล้วเขาก็นึกว่าเขาเป็นคนทำแล้วจริงๆแล้วอ่ะคือ
เออ
ใครนะ
เอ้ยเล่าจนจบเลยไหมอะเนี่ย เล่าจนจบเลยไหม
ไม่จะบอกว่าดูจริงๆไง
เออใช่พี่เชื่อแล้วว่ามินดูจริงแต่ว่า
อ๋อใช่ ใช่ จะบอกว่าจริงเหรอ
ไอคนเสื้อน้ำตาลเนี่ย ยังไงครับยังไง
ใครเสื้อน้ำตาล
รู้ไหมว่าพีคเล่นเรื่องอะไรครับ
ใครเสื้อน้ำตาลครับ
<laughs> รู้ไหมว่าพีคเล่นเรื่องอะไรอยู่ครับ
พีคเล่นเรื่องอะไรนะแม่เลี้ยงนี่แม่เลี้ยงครับผมดูอยู่ในโปสเตอร์หน้าบริษัท
พี่เลี้ยงเปล่า ฮะ อ๋อ นางเอกใครครับนางเอก
นางเอกคือ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมี
พี่อุ้ม
เออ
อ่าแล้วอีกคนอีก
ใช่ไหมเฮ้ย
เออ
คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึง
เริ่มร้อนแล้ว
พี่โบ๊ทไงนางเอก
จุ้ย
ที่เขาพูดมาก็มีเหตุผลนะ
เออ
ก็จริงนะ
ใช่ไหม
มันก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
เฮ้ยน้องๆมาแล้ว
เออ อ่านี่
เอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
มาเร็วมาเร็ว
ยละครผลงานคนนี้เขากำลังออก
มานี่
เอ้ยกำลัง on กำลัง
อยู่
กำลังกำลัง
on เลยกำลัง
เออ
ออน
on เลย
ต้อนรับหน่อยอีบัวอีบัว
อีขวัญกับไอบัว
นี่ไงนี่ไงนั่ง
เออ
มามามา
มามามา
นี่
มามามา
อ้าวนี่เราอ่ะ
เอ้ยเราหมดบทสคริปต์แล้วไป
เอานั่งนี่ดีกว่า ไป
อ่ะอ่ะ
บ๊ายบายนะทุกคน
อ่ะพี่น้องที่หยดเข้าไปนั่งข้างหน้าไป
มาเลยมาเลย
มามามาหมูเด้ง
อันนี้คือทุกคนก็รู้แล้วว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ไหม
สวัสดีครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมทุกคนไปนั่ง
ในเมื่ออยู่กลุ่มเดียวกันแล้วช่วยบอกหน่อยว่า
ไม่ต้องให้บังเลยนะพี่
เดี๋ยวนะ
บังบังเลยบังเลย
พีคโทษนะ
เฮ้ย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 
ว้าว
อ่าสวัสดีครับพวกเราทุกคน
ใช่
ในเมื่ออยู่ เขาเรียกอะไรนะกรุ๊ปเดียวกันเรามาบอกดีว่าเราอยู่กรุ๊ปอะไรครับขอเสียงดังๆเหมือนกันบูมสักทีหนึ่งเพื่อข่มขวัญกรุ๊ปไฟ
ข่มขวัญ
ผมฝันนะ
กรุ๊ปไฟเมื่อเช้า
คมไฟ
เราพวกเรา
ครับผม
อ๋อกรุ๊ปไฟเมื่อเช้า
ทุกคนก็ของความเก่ง
เออ
พูดยังไม่รู้เรื่องเลย
ไปข่มใครเขาครับ
ของใครครับ
เราเราคือกลุ่มอะไรเอ่ย
เออกลุ่มอะไร
พวกเรากลุ่มเวเฮ
กลุ่ม
เออ
กลุ่มเวฟ
รู้อะไรทำไมโดนละ
โอเค เพลงนี้ introvert ไหมเนี่ย
คือแบ่งแยกชัดเจนเหรอ
ไม่เราน้องแบบเมื่อกี้เวฟสองคนอะแล้วเราสามคนนั่งเงี้ย
ใช่
ใช่
คือเขาเรียกว่ากลุ่มนี้มีความผสมผสาน
ใช่เวฟเหมือนกันเลย
ผสมผสาน
ที่ลงตัว
อ๋อ
ถูกต้อง
ผสมผสานอย่างลงตัวแล้วคิดว่าใครเวฟดีสุด
ผสมผสานแต่ไม่ลงตัว
เซนค่ะ
ใช่แต่
อ่า
ตกตะกอนหนึ่ง
เขาไม่มาวันนี้
ถ้าถ้าตัดเซนไปปุ๊บอะพี่ว่ามีเหนือเวฟดีมากเลยนะ
อ่า
นั่น
ไม่เชื่อลอง
พูดก็พูดไปหน้า
เออ
พี่ก็ท่านไปพูดเรื่อง
เฮ้ย นั่นนี่โอ
ไม่เด็ไม่เราต้องยืนขึ้น
้ย
wave หน่อย
อะไรนะฮะ
ว่าไปเลย
ยืนขึ้น wave ให้มันเหมือน
ต้องเวฟตั้งแต่หัวจนเท้าอะ
อันนี้ผมเว็บได้ได้ตังค์ไหมครับ
เออ ไม่ได้
อ๋องั้นผมไม่เว็บครับ
นี่ทำงานไม่ได้ตังค์นะครับ
อ่ะ ส่งของขวัญ
ส่งของขวัญมาก่อนครับแล้วผมจะเว็บ
เออ
ขอ donate ปาวานนะครับ
ขอ donate ก่อนครับ
Under the sea
ถ้าปาวานจะตีลังกาข้างหน้าเลยใช่ป่ะ
โอ
โอ้ยผมไม่
เออ
้
ได้พูดนะครับ อันนี้ลุงแอดพูดนะครับ เดี๋ยวให้ลุงแอดทำ
เดี๋ยวลุงแอดก็มาตีลังกาให้ดู นะครับ
Digital footprint
อ่ะแล้วเรา wave กันเนี่ยเราเรามีอะไรมาบอกว่า spoil คุณผู้ชมบ้างว่าการ wave ของพวกเราเนี่ยมันจะแบบหืมมันจะกระแทกตาคนชม
อืม
แค่ตาด้วย
เออ
กระแทกกันเองมากกว่า
กระแทกหู
คือเต้นไปก็ชนกันเอง
ชนกันเองเหยียบเท้ากันบ้างอะไรอย่างงี้
เออ
blocking ค่อนข้างเยอะ
เออ
อืม
แต่ว่าเพลงเพลงของเรากระแทกหูคนดูทุกคนแน่นอน
เขาบอกว่าอะไรนะ ว้า
เออ
อืม
ใช่
เพราะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรเดนิส
เพราะว่า
เออ
ร้องไง
ครูบอกว่าอะไรนะครูบอกว่าอะไรนะ
ไปให้ได้ไปให้ได้
ครูบอกว่านี่กรุ๊ปเราเป็นกรุ๊ปที่เต้นยากที่สุดแล้ว
กลุ่มเรานี่คือ เออคำถามเดียวเลย
เออ
คือเอาหนูมาไว้ คือหนูแปลกใจมาก
เดนิสนั่งกลางนิดนึง
เอากลัวบังพี่มีน
เออไม่ไม่ไม่
โอ้โหไม่บางเลย
คือคือนั่งกลางไม่บังมีนแต่ตอนนี้บังพีคอยู่
พี่ชอบ ชอบให้บางบางไป
สบายเลย
เออ
เลย
ทำไมนะเมื่อกี้บอกครูบอก
ใช่บอกว่า
บอกครูว่าเอาหนูมาทำไม
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเดนิสก็เต้นดีอยู่นะพิ้วมากเลยอะ
ใช
เห็นไหม่ล่ะ
จำท่าดีมาก
เออ
เร็วสุดในผู้หญิง
ความจำเป็น
อ่ะ
แล้ว
เลิศ
spoil นิดนึง
อวย
spoil นิดนึง
อะ
spoil นิดนึง
ปอยดิ
spoil ไป
เออ
เออนิดเดียวพอ
เออ
อ่า spoil ต่อกัน spoil ต่อกัน
เออเออ
โอ้โห โอ้โห
นึกว่า
โอ้
อ่ะอ่ะ
สรุปโชว์
อ่า
ไม่รู้
เดียวกันปะเนี่ย
อ่าอ่า
เออเออ
ฮะ นี่นี่มันกรุ๊ปเดียวกันปะ
โชว์เดียวกันเนาะ
เออ คนละ
โชว์เดียวกันใช่ไหม
โชว์เดียวกัน
ใช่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 
คือเพลงค่อนข้างจะยาก
ถูก
เออ
อืม
เพลง
ชื่นชมชื่นชม
ใช่
spoil เพลงนิดนึงว่าเพลงมันแบบว่าเนื้อหามันแนวไหนยังไง
คือค่อนข้างชื่นชมเจ้าของเพลง
อืม
เพราะเพลงร้องยากมาก
ลองยากมากเออฮะ
อืม
<laughs> แต่ main dance อย่างพีคแล้วแค่เนี้ย
บูลลี่ อ่า
ไป
อ่า
มัน
ให้เลยคนนี้ผม
เหมือนพี่
มันง่ายมาก
ให้เลย
เดี๋ยวนะครับอะไรนะพี่
ใช่
คือพีคแบกอะ
คือเขาแค่เออ
กลุ่มนี้
ปวดหลัง
คือบอกคือพอครูเต้น
ตอนนี้หลังเจ็บอยู่
รอบเดียวปุ๊บพี่พีคเต้นได้เลย
คือแจกท่าหนึ่งยังไม่ทันจบอ่ะเขาเต้นต่อจบแล้ว
เออ เออ
ได้
มีต่อเองอีก
ว่า น้องไปเห็นใครมา น้องไปเห็นใครมา
ใช่
ครับคำถามอะไรนะ
ใช่ไหม อ่า main dance ของเรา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 รู้สึกว่าใครจะเป็นแบบว่าตัวแทนของ main dance ที่จะขึ้นขึ้นถัดจากพีคต่อไปคนที่สอง
คุณมีนิชคุณนะ
นี่เลย
เออ
เบอร์สองของกลุ่มนี้เลย
ซื้อเลย ซื้อเลย
ไปดูจากไหนผมอยากรู้มากเลย
ไปดูจากไหน
ดูจากไหนมาครับ
เฮ้ยแต่พี่ก็เห็นมินก็เต้นแบบว่ามันก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยเขาแบบว่าผิวไหวเลยเมื่อกี้
เออ เออ
ได้อยู่แปลว่า
ดังสายลม
ได้เพราะอะไร
ได้อยู่แบบว่า
แบบว่าได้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 
ผมอายทุกครั้งที่ผมเต้นคุณรู้ไหม
อุ้ย
เออ
คุณรู้ไหม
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 แล้วคุณยังให้ผมเต้นอีก
เออ
หน้าแดง
ปีแรกป่ะใช่ไหมปีแรกที่เต้น
ปีแรกด้วยแล้วก็ปีสุดท้ายครับ
ปีสุดท้าย
ไม่ไม่ใจเย็น
อ๋อโอเค
เป็นปีแรกที่เขาเต้นแล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มที่เต้นยากที่สุดท่าเต้นยาก
เออ
อ่าใช่
ที่สุด
เขาเรียกว่ารับน้อง
รับน้อง
วาย
เออ
ขอบคุณ
แล้วก็ต้องทำได้อย่างดีด้วยเพราะว่าคนดูเขาคาดหวังแล้วเนี่ย
อ่า
จริงๆอยากจะบอกอีกคนหนึ่งเอลพิวอีกคนหนึ่งคือน้องเฟรน
ใครครับ
น้องเฟรน
น้องเฟรนใช่ซึ่งกลับไปแล้ว
อ่า
ใช่เฮ้ยยังอยู่นี่
อะไร อ๋ออยู่นี่ครับ
คือลีลาเขาค่อนข้างที่จะแบบคือมันท่วงท่าระบาดี้อะ
ช่วงชาลาบาดี มันเป็นยังไงอะ
คือมันแบบ
อ่ะน้องเล่าไปพี่จะนั่งเฉย
เออ
พูดบ้าง
อ๋อตัวนี้
พูดหน่อยพูดหน่อย
อ่ะครับ
นี่แต่ว่าน้องเขาเป็นคนนี่ครับตั้งใจมากนี่เวลาเขามาพี่มันแบบ
ใช่ใช่
เออ
เราเรียนรู้จากเรียนรู้จากเอ่ออาจารย์ไง
อ่าอาจารย์เซนน่ะเหรอ
เออ
ใช่อาจารย์เซนอันนี้เป็นอีกคนหนึ่งนะ
ซึ่งไม่มา
อ้าวพาดพิงถึงคนที่ไม่มาคนนั้นเขาก็เมนเหมือนกันใช่ไหม
เป็นอีกคนหนึ่งที่อะไรฮะ
คนนั้นเขาเอวพลิ้วเลยครับผม
รอดูรอดู
ใช่
<laughs> พี่ว่าแบบ
เราดู
แต่เอว
ว่า
พลิ้วแต่เอว
พี่บอกพี่ว่าสูสีก็มีเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ
สูสีเลย
มาเลยครับผมให้เขาที่หนึ่งเลย
เออ
แต่จะบอกว่าตอนนี้โทรไปไม่รับ
จริงเหรอโทรไปแล้วเหรอ
ยัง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 
แล้วก็มีอีกคนนึงน้ำฟ้า
ใช
เออ่
แต่ตอนนี้น้องติดภารกิจกำลัง
ซ้อมอยู่
ซ้อมร้องเพลงอยู่
ซึ่งคนนี้เขาเป็นศิลปินอยู่แล้วไง
ใช
เออ่
เออ
เขาค่อนข้างจะโปร
อ่า
เมื่อกี้เขายังพูดอยู่เลยว่าเขาจะซ้อมถึงสองทุ่ม
นาน
อ่า
ซ้อมที่บ้านนะ
ใช่
แต่ทีเนี้ยพี่ก็อยากจะเห็นแบบว่าเดนิสอะ spoil เพลงสักนิดนึงขอท่อนหนึ่งที่แบบว่าหลบคีย์อะ
คือหนูร้องแล้วแบบทุกคนรู้เลยนะ
ผมไม่ได้หลบคีย์อันนี้หลบลิขสิทธิ์มาเลย
เออ
ว่าทุกคนอ่ะ
ขอมาแต่มาแต่คำ
อ่าโอเคเออน่าเออน่า อย่างนี้
โทษนะเพลงอะไรวะ
<laughs> ใช่ ไหนไหน อ่ะพี่พี่ขอท่อนถัดให้ถัดไปจากมิ้นท์อ่ะ
นี่ spoil หรือว่าทำให้แบบบิด
อะไรนะ
จริงๆใช่ไหมคะ
อ่ะท่อนถัดไปจากเดนิสจากมิ้นท์อ่ะ
เพลงอะไรวะเนี่ย
ข้อถัดไป
ตอนถัดไป
อ่า
เออ
อ่าอ่า
อ่า
อ่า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 
อ่
อ่
อ่า
า
อ่า
า
อ่าอ่า
อ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะ
อ่า
ถูก
อ่า
อ่าอ่าต่อไปต่อไป
อ่า อ่า
เอาไป
อา อี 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 อา
อีอีอา โอ้ย
นี่
ใช่อันนี้
ใช่เพลงนี้แน่นอน
เขาเรียกเราเขาเรียกหลอก
อ่าอ่าพีคพีคพีคต่อต่อมีนดิ
เพลงอะไรวะ
มันเพลงเดียวกันป่ะ
ต่อเลยต่อเลย
ต่อเหรอ
เออ เออ
อ่ามีเป็นเป็นภาษา
เฮ้ย ร้องไปทั้งท่อนแล้วนะ
ใช่
เออ
เฮ้ย
เป็นเป็นภาษา
อ่าอ่าปิดท้ายที่เฟรน
What
อ่า
อ่า
ไม่อันนี้ดูถูกถูกนะ
คำเดียวจบเลย
ใช่ใช่ใช่
คำเดียวจบเลย What
อันนี้คืออันเดียวที่ถูกตั้งแต่พูดมา
อันนี้ถูกนะอันนี้ถูกนะ
อ่าไหนไหนอันเดียวที่ถูกแล้วพี่อยากให้ห้าคนทำพร้อมกันวัดพร้อมกันดิพร้อมท่าด้วย
โอเค
พร้อมท่าด้วย
พร้อมท่าด้วย
ห้าสี่สาม
What นั่นไม่มีใคร
ทำแล้วทำแล้ว
นี่มันเพลงเดียวกันจริงเหรอ
อ๋อ อ๋อ
เพลงเดียวกัน
ใช่แน่นะ
ใช่
อ่า และที่เราซ้อมๆกันมาเนี่ยเพื่อที่จะไปทำหรือโชว์ในวันไหนยังไงครับบอกพี่หน่อย
วันพรุ่งนี้ครับ
ใช่วันพรุ่งนี้
โชว์พรุ่งนี้แล้วเหรอ
ใช่
อืม
ซ้อมวันนี้โชว์พรุ่งนี้เลย
โชว์
ที่บ้านเหรอ
ตามไลฟ์เลยไลฟ์สติ
ใช่
เออ
ไลฟ์สติ
ที่
บอกหน่อยเราจะแบบว่าจัดโชว์กันวันไหนชื่องานอะไรข้างหลังอ่านอ่านให้พี่ฟังหน่อย
สามห้าห้า อ๋อไม่ใช่
<laughs> บอกใบหวยเหรอ
fifty-fifth years anniversary new energy ลูก
นั่น
เออ
ลูก
อืม
ครับ ใช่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 
ชื่องานอะไรนะอีกทีอ้าวมิ้น
ลูกคู่ดี
งานบอลค่ะ
นั่น
บอลช่องสาม
บ้าบ้าบ้า
ถูก ถูกถูกพูดอีกก็ถูก
ถูก
เออ
อีก
เออ
ถูก
จัดขึ้นวันไหนครับขึ้นวันไหนจัดขึ้นวันไหน
นั่น
ยี่สิบยี่สิบเก้า
โอ้
เดือนอะไรเดือนอะไร
มีนา
เออ
สองพันห้าร้อย
หกสิบแปด
หกสิบ
ตรงกับวันอะไรครับ
คือ
หยุดนะครับตะเลิก
ซึ่งตรงกับวัน
ไม่รู้
วันธรรมดา
ขึ้นสิบห้าข้ามแรมสาม
เสาร์ วันเสาร์ปะ
มิ้นตรงกับวันอะไรครับอ่ะ
ฮะ วันเสาร์ดิ
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
ใช่เหรอ
อาทิตย์ดิ
วัน
ใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้แล้ว
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสอง
เออ
ยี่สิบสองวันนี้วันอะไรนะเสาร์
โอ้
ตรงกับวันเสาร์
ยี่สิบสอง
เครียดวะ
พีมั่นใจแล้วเหรอ
อ้าวนี่ไงยี่สิบสองบวกเจ็ดยี่สิบเก้าอ่ะเออ
เอ่ม
ตรงกับวันเสาร์
วันเสาร์เห็นไหมใครบอกว่าอาทิตย์
เสาร์ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ
Saturday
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 <laughs> มันได้จริงอ่ะตรงกับวันเสาร์แล้วทีเนี้ยช่องทางการรับชมที่แบบว่าอยากจะเห็นพวกเรามันมีช่องทางไหนบ้างไหนบอกพี่หน่อย
อ่า
ก็ไปชมสดๆได้ที่
ที่สนาม
สนามเลย
อืม
สุพัชรา
สุพัชราไสย
อืม
ใช่
สุภัยชลาศักดิ์เฮ้ย
ใช่สุพัชราใส่เอ๊ะ
เอ๊ะถูกแล้ว
แล้วถ้าจะไปชมสดๆเนี่ยมันจะต้องมีบัตรใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดอยากได้บัตรต้องทำไงนะ
ลุงแอดมีบัตร
ใช่
ลุงแอดมีขายใบละร้อย
มีขาย
อุ้ยแต่เขาไม่ให้จำหน่ายนี่
ใช่ไหม
ใช่
คือจริงๆทุกคนสามารถมารับหน้างานได้เลย
เออ
ฟรี
วันที่ยี่สิบเก้านี้
ฟรี
เออฟรี
นะครับผมใครมีขายอย่าไปซื้อ
รับได้กี่โมง
อะไรนะครับ
รับได้กี่โมงครับพีค
ครับผม สิบโมงเช้าใช่ไหม
อ้าว ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
สิบโมงเช้าครับ
ที่ไหนครับ
ที่หน้าสนามสุพัชราไสยเลย
ที่กองอำนวย
นั่น
ที่กองอำนวยการเนาะ
การ เออ
ใช่ครับก็จะมีกองอำนวยการในสนามสุพัชราไสยเวลาสิบโมงเช้าทุกคนสามารถไปรับบัตรกันได้ก็
เออ น้องมิ้นบัตรมีเยอะไหม
นะ
จำนวน
เยอะ
จำกัด
หนึ่งร้อย
เรามี
ให้เขาแข่งกันหน่อย
สามร้อย
เรามีเยอะอยู่แต่ว่าก็จะมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นสิบโมงเช้าใครอยากจะไปดูไปเชียร์พวกเราแบบว่าเห็นตัวเป็นๆน่ะ
ใช่
ใช่
ด้วยตาเนื้อเนี่ย
อืม
เราก็ต้องแบบว่ารีบไปรับบัตร
ใช
ใช่
่
เออ
ใช่ครับผมใช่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 
หรือ
หรือถ้าไม่สามารถไปได้จริงๆ
หรือ
ใช่
ต้องทำยังไง
อืม ทำไงครับน้องมีน
ดู
มีหลับอยู่ค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวให้เวลา เพื่อนหนูก่อน
โอเคครับก็ดูไลฟ์ครับ
อ่าน
นั่น
อ่าดูไลฟ์ได้ที่ไหนครับ
ที่สามพัทครับ
อุ้ย
สุดยอด
แล้วถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ได้ดูไลฟ์แล้วมันมีอีกช่องทางนึง
อุ้ยมีอีก
ก็คือถ้าคนที่อยากเข้างานแล้วก็ไม่ได้ดูไลฟ์แล้วก็ไม่ได้บัตรมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือมาเต้นแทนผมครับ
อ้าว
มาเต้นแทนผมแค่นั้นเลย
เป็นอย่างนั้นไปเลย
อ่า
เลย
เดี๋ยวผมให้บัตรเดี๋ยวผมไปขอบัตรเอง
อ๋อแต่อีกช่องทางหนึ่งที่แบบว่าเราควรจะต้องเปิดดูเลยคืออะไรครับ
อ๋อ
ดูทีวี
ดูทีวี
ทีวีกด
กดสามสิบ
กดสามสิบสาม
สามสิบสาม
สาม
ดู
ดูมือถือกดสาม plus
ดูมือถือกดสาม plus
โอ้ถูกต้องมากเลย
นะ
ไปเดี๋ยวพวกเราไปซ้อมร้องเพลงกันต่อดีกว่า
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่
เออ
ฮ่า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 อันนี้ warm warm เสียง
บอม
อ่าพี่พี่ขอท่าปิดท้ายท่าวัดแบบว่าใหญ่ๆสักทีเดียวแล้วเราไปละ
มันไลฟ์ไปเลยเดี๋ยว
ไร้สติ
อ่ะประมาณหนึ่งสองสามเปิด
อะไรอ่ะ
What?
What?
ก็วัดไงโอเค